เออสู้เขาสู้เขาลูกพ่อ หมดแล้ว
ผมขับอยู่คนเดียวโคตรนานผมยังงงเอ้าไม่พากันเบรกรอกูเลยเหรอวะผมก็งง
ใครเขาจะบีบเหี้ยตามกันมาติดๆเป็นไหมเนี่ย อีเสือสมิงมึงมาโผล่ตอนเนี้ยกูบอกเลยมึงโดนแดกอ่ะจะต่อหนาเปรมชัยไม่ได้หรอก
คนขาดสีดำ
ไอ้เหี้ยเสือดำยังไม่รอด
หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเดินทางมาถึงบ้านรักไทย และบังเอิญเจอเข้ากับจุดกางเต็นท์เปิดใหม่ทำให้พวกเรามีที่สำหรับพักผ่อนในคืนนี้ และมีเวลาออกมาชมความสวยงามของบ้านรักไทยในยามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงสีจากที่พักและเรือ สะท้อนกับผิวน้ำเป็นภาพความสวยงามที่น่าประทับใจของวิถีชีวิตในยามค่ำคืนที่นี่ และเพื่อเสพบรรยากาศที่นี่ได้อย่างเต็มที่ การกินหมูกระทะพร้อมดูวิวที่สวยงามขนาดนี้ คงไม่มีอะไรจะเทียบได้อีกแล้ว
อ้าวโอเค งามแล้ว สั่งลูกชิ้นและเฟรนช์ฟรายมา ไก่ทอดไก่ทอดอะไร ที่ไม่ติด
และเมื่อกลับมาถึงลานกางเต็นท์เจ้าของที่นี่ที่ทั้งน่ารักและใจดี ก็ได้เอาฟืนมาให้เราก่อกองไฟ เพื่อความอบอุ่นก่อนที่อากาศจะหนาวลงอย่างเรื่อยๆ
เออกันนายแบงค์เล็ก อ๋อไอ้แบงค์เล็กเดินที่ไป
น่าเสียดายที่เช้านี้ณบ้านรักไทยไม่มีหมอก เราจึงทำได้เพียงเก็บภาพบรรยากาศเท่าที่มี และเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อไปยังเป้าหมายต่อไป นั่นก็คือเมืองเชียงใหม่ ที่ต้องขับรถไกลถึง 250 กว่ากิโล แต่ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ บริเวณใกล้เคียงกับบ้านรักไทย ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นั่นก็คือปางอุ๋ง ชื่อที่เมื่อใครหลายคนได้ยินก็คงจะนึกถึงแมวน้ำ
สวยว่ะ
หลังจากออกบ้านรักไทย พวกเราก็มุ่งหน้าไปที่ปางอุ๋ง หรืออีกชื่อหนึ่งคืออ่างเก็บน้ำปางตอง ที่อยู่ห่างจากบ้านรักไทยประมาณ 13 กิโล ใช้เวลาขับรถประมาณ 20 นาที เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ไม่ได้โหดแต่แคบ แถมยังชัน ทำให้รถเล็กที่ขนสัมภาระมาเต็มคันถึงกับบิดไม่ออก
เออ สู้เขา สู้เขา สู้เขาลูกพ่อ สู้เขา เก่งมาก เอาไปอีก โอ้ยทาง เอาหน่อยเว้ย โอ้ย โอ้ยสงสารลูก อ๋อทาง เอาอีกแล้ว
การตะโกนให้กำลังใจรถคงเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้นอกเหนือจากการบิดคันเร่ง และหลังจากทางชันโหดที่ไม่ปราณีรถเล็กก็จะพบกับป่าสนที่สวยงาม เป็นภาพวิวข้างทางที่สวยเหมาะกับการหามุมถ่ายรูปดีๆ และมีจุดที่พวกเราเล็งไว้จะมาถ่ายรูปตอนขากลับ อ่างเก็บน้ำปางตอง หรืออีกชื่อที่คนเรียกกันว่าปางอุ๋งเป็นอ่างเก็บน้ำบนยอดเขาที่ด้านข้างมีป่าสน อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวในแม่ฮ่องสอน ที่หลายคนอยากจะมากางเต็นท์เพื่อรอชมความสวยงามของกลุ่มหมอกที่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำในช่วงเช้า ซึ่งเดิมทีก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเราในการเดินทางครั้งนี้ แต่ด้วยสาเหตุหลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันแรก และถึงแม้เราจะพลาดความสวยงามของหมอกยามเช้าที่นี่ไปก็ตาม แต่ถ้ามองในแง่ดี เราก็ยังพอเหลือเวลาที่จะแวะชมความสวยงามของปางอุ๋งอยู่
โอ้ ผิวน้ำกำลังสะท้อนแสงลิบยับ
และขากลับเราก็เจอกับจุดที่เราเล็งไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามา เป็นอีกจุดที่อาจทำให้เราได้ภาพเท่ๆเพื่อไปอวดเพื่อนๆ
ผมว่าต้องถอยไปไกลหน่อยแล้วอ่ะ
อะไรนะ
มันขวางทาง พี่ใช้เทเล
ซีรีทับบี้เหรอ โอ้ต้องกล้องแหละ พอแล้ว ฉันซูมได้ เหนียวตูดครับวะ โอ้เก่งนะเขาวิน
เฮ้ย
โอ้เป็นห่วงกันซะด้วย ดึงให้เลย
อ๋อไม่เอาเนี่ยเอาไข่คืนก็ได้
บริการทุกระดับประทับใจ
เอาใส่คืน
เอาใส่คืนให้ด้วยดิ
โคตรใจดี
นะ
ไปไหน
ไป
นั่นน่ะดิ
ไปไหน ไปไหน
ไปไหน พี่ไม่รู้เลยจะไปไหนเนี่ย
นั่นแหละก็ไปเชียงใหม่นั่นแหละ
รู้แล้วไปเชียงใหม่น่ะไปไหน
ต้องไปเที่ยวกลางคืนเลยอะ
โอ้เที่ยงคืนด้วยใช่คำพูดโหเที่ยงคืน
โย่นิมมาน
เหมิน
อร่อยเหาะแน่นอน
แบบแช่น้ำแร่ไหมวะ
มี
นะ มีเหรอ
เป็นยังไง
มีออนซอนอะไรมีหมด
เอาดู ฮะ
หลังจากแวะที่ปางอุ๋งเสร็จก็ถึงเวลาที่จะเดินทางไปยังเชียงใหม่ ซึ่งถ้าหากดูจาก GPS จะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 30 นาที กับระยะทางเกือบ 250 กิโล หากบวกเวลาพักรถและแวะเติมน้ำมัน อาจใช้เวลานาน 6-7 ชั่วโมง
อร่อยไหม ผมก็เพิ่มช็อตไงเพิ่มช็อตไปเมื่อกี้นี่
มันหลักใจมันงามงาม
เอองามจริง
เพื่อให้เดินทางไปถึงที่พักในเชียงใหม่ไม่ดึกจนเกินไป การไม่วอกแวกกับวิวข้างทางจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และมุ่งเน้นสมาธิไปกับการขับรถเพียงอย่างเดียว ถ่ายวิดีโอและภาพบรรยากาศเท่าที่จำเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่ยากมาก ยิ่งกับคนที่หลงใหลการขับมอเตอร์ไซค์และชอบเก็บภาพความสวยงามของสองข้างทาง กับการขับรถบนเส้นทางที่สวยงามขนาดนี้ ทำให้การมองข้ามความสวยงามที่แปลกตาเป็นอะไรที่ยากมาก
หมดแล้ว
ไม่มีเขาหลัดแข็งนะวะโค
และเหตุการณ์ที่เหมือนจะดำเนินไปตามปกติก็ได้เปลี่ยนไปหลังจากนี้ พอแวะทานข้าวจนอิ่ม พวกเราก็มุ่งหน้ากันต่อ แต่เมื่อขับรถออกไปได้ไม่กี่ร้อยเมตร ผมก็จำได้ว่าลืมมือถือที่ชาร์จไว้ที่ร้านข้าว และรีบวนรถกลับไปเอา โดยที่ไม่ได้ส่งสัญญาณให้พี่ๆ3คันด้านหน้า ซึ่งปกติถ้าใครหายไปจากขบวน พวกเราจะจอดรอกันเสมอ แต่หลังจากที่ผมกลับไปเอามือถือ กลายเป็นผมที่ต้องขับรถลงเขาคนเดียวหลายสิบกิโลในยามค่ำคืน กับบรรยากาศที่น่าขนลุกตลอดทาง และมารู้ถึงความจริงในภายหลัง หลังจากที่ถึงตัวเมืองเชียงใหม่ จริงๆแล้วคนที่เจอกับเหตุการณ์แปลกๆไม่ใช่ผม แต่เป็น3คนด้านหน้าต่างหากที่เจอกับเรื่องลี้ลับในครั้งนี้
มาถึงที่พักคนเดียว ยังไม่มีใครมาเลย รหัสห้องที่เช่าไว้ก็เปิดไม่ได้ ช่วยด้วย
มันจะเข้าได้เท่าไหร่มันเข้าได้ เป็นไหมเนี่ย อีเสือสมิงอีเวน มึงมาโผล่ตอนเนี้ยกูบอกเลยมึงโดนแดกอ่ะ มึงมาสู่จะตอนหนาเปรมชัยไม่ได้หรอก
คนขาดสีดำ
ไอ้เหี้ยเสือดำยังไม่รอดมึงคิดว่ามึงมีลายเยอะมึงจะรอดเลย
เอาละพี่แจ็คครับ
ไอ้เหี้ยได้อยู่แล้วนี่พี่แจ็ค
ว่าแต่กี้
เลอ อุ้ย เอาแล้วเนี่ย
ออกจากร้านไปถึงข้างล่างที่ผมเห็นพวกพี่สวนกันมันไกลมากเลยนะ
ไก่ดิไม่รู้เป็นหลายกิโลเป็น20-30 โลว่ะ
30 โล
นั่นเลย
ตอนแรกมันเริ่ม69แล้วมันไปถึงตรงนั้นอ่ะเหลือประมาณ34โล
ผมขับอยู่คนเดียวโคตรนานผมยังงงเอ้าไม่พากันเบรกรอกูเลยเหรอวะผมก็งง
มึงจะไปรออะไรกับมึงตามกูมาไอ้โก
ใครเขาจะบีบไอ้เหี้ยตามกันมาติด
ก็ตามกันมากันสี่คันเอา
ไอ้เหี้ย
พี่ก็บอกมาตลอดทำไม
มึงคิดว่าพวกนี้เขาจะไม่บีบ
หลังจากที่ GoPro เมมเต็ม สิ่งที่คุยกันหลังจากนั้น คือทุกคนเห็นผมตามหลังมาตลอด จึงไม่ได้จอดรอระหว่างทาง ตอนแรกที่ผมนึกว่าแกล้งกันเล่น แต่จากเส้นทางที่มืดและอันตราย การปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งขับรถลงเขาคนเดียว ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกอย่างแน่นอน และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือทุกคนยังปลอดภัยหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ และเที่ยวกันต่ออย่างมีสติ และเวลาของการเดินทางในครั้งนี้ก็ใกล้จบลง พวกเราตัดสินใจที่จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ เลือกให้เชียงใหม่เป็นที่พักคืนสุดท้ายในการเดินทาง ออกไปเที่ยวชมเมืองโดยที่ไม่สนใจที่จะถ่ายวิดีโอมากนัก และกลับที่พักเพื่อพักผ่อน เตรียมตัวสำหรับการขับรถรวดเดียวกลับโคราชกว่า 700 กิโล ที่ไม่ได้ห่วงเรื่องเวลาสนเพียงแค่ความปลอดภัย และโฟกัสที่ความสนุกของการได้ขับรถระยะไกล เหมือนความรู้สึกในวันแรกที่พวกเราเดินทางจากโคราชมายังภาคเหนือ และตั้งตารอสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปที่ไหนและเจออะไรบ้าง เพื่อจะได้เก็บภาพและบันทึกความทรงจำส่งต่อความสุขและประสบการณ์ และรวบรวมทุกอย่างมาเป็นคลิป เพื่อเล่าให้ใครก็ตามที่ได้ดูวิดีโอของพวกเรา ว่าพวกเราไปไหนมา
ครับมันไม่ได้ลงเลย
อืม
ครับ เรามีแค่ขาไป
น่าจะไปสุดอยู่ที่
เส้นไหนเส้นนี้ ไม่ใช่ภูมินะ
ครับใช่
หมอทอดนะ
แต่หาร้านไม่มีเลย
หมดแล้วพี่หมดปิดหมดแล้ว
นั่นดิ